ก็สวัสดีครับผม อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะเพื่อนๆก็เจอกันอีกแล้วนะครับ อาจารย์ตองนะครับ วันนี้ก็มาปั่น นาน้ำนะครับ ก็น่าจะเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเลยนะครับ ให้เดียวนะครับสองไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ตรงนี้นะครับ สองไร่นะครับ น่าจะใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะครับ เสียงใสดีจริงนะครับท่อเลดนะครับ อาจารย์ตองบอกปลายท่อใหญ่กว่าเดิมนี่รอบเครื่องมาไวนะครับรอบเครื่องมาไวก็ ทำงานปันนาก็ไม่ได้เร่งเยอะเหมือน ทุกครั้งนะครับ ก็ไปสบายๆนะครับ เอาเอาเจออะไรครับเจออะไรครับ <laughs> เจ็บไปอีกแล้วผมว่า วันนี้บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเหมือนฝนจะตกเลยนะครับวันนี้ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้หน้างานก็ ประมาณ แปดไร่นะครับวันนี้นะครับ อาจารย์ตองเจอแล้วครับ โอ้ปลาครับ ก็ทำงานแถวบ้านครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ อาชีพรถไถนะครับ ก็ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ ของเรานะครับ ที่เราสามารถทำได้นะครับ ทั้งความมันความสนุกนะครับ ของทุกวันนะครับ <laughs> ทำงานเจอปลาเจอ ของที่เป็นเมนูอาหารนะครับ ก็ถือว่า ก็แล้วแต่คนนะเพื่อนๆ ก็ถ้าถามผมไม่ไปทำงานบริษัทหรือทำงาน ในเมืองนะครับ ก็ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผมเลือกอาชีพอยู่บ้านดีกว่านะครับ เป็นอาชีพของเรานะครับ ตื่นสายได้นะครับ ขี้เกียจได้นะครับ <laughs> ก็เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้นะครับว่ารายได้ต่อวัน ของอาชีพรถไถนะครับ จะได้วันละประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ คิดง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเวลามีงานจ็อบหรืองานอะไรนะครับ แค่เราสตาร์ทรถก็ สามร้อยห้าร้อยนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ถ้าได้เยอะ เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆก็ วันละนะครับ วันละหนึ่งหมื่นนะครับ สองคันนะครับ ก็คันละห้าพันนะครับ หักน้ำมันไปสองพันนะครับ วันละพันเลยนะครับ อ่านวันละพันเลยนะครับ น้ำมันนะครับ ก็เราก็จะเหลือประมาณแปดพันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ การสร้าง สาขางานนะครับ สร้างตลาดนะครับ สร้างลูกค้าก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ เราทำงานดีนะครับ เขาก็ไปพูดต่อๆกันนะครับ งานก็เราจะได้เยอะนะครับ เงินก็เยอะนะครับ ถ้าเราทำเอาแต่เงินนะครับ ผลงานไม่ไม่ดีนะครับ เขาก็ปีเดียวนะครับ ปีหน้าก็เปลี่ยนคันใหม่นะครับ อาจารย์ต๋องก็ได้สปริงมาใหม่นะครับ ตัดมาเมื่อเช้านะ สปริงรถ ของโชครถ รถจักรยานนะครับ จักรยานยนต์นะครับ โชคหลังนะครับ ก็ ซื้อของศูนย์คูปต้ามานะครับ มันจะเป็นสสปริงเล็กนะครับ เวลา ผ่าท้ายนะครับ ผ่าหลังเราทำงานไปมากๆ มันจะมี ความสึกของรูตรงกลางนะครับ ถ้า สปริงศูนย์นี่ มันจะ ไม่เด้งนะครับ ก็เลยต้องดัดแปลงเอานะครับ ซื้อมา สี่สี่อันนะครับ <laughs> ซื้อมาสี่อันนะครับหมดไปสองร้อยนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อาชีพรถไถก็ ถามว่ายากไหมนะครับ ก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงออกจากศูนย์นะครับ ก็จะ ถ้าทำงานหนักๆเลยนะครับทำงานรับจ้างทุกวันเลยนะครับ ก็เหมือนกับ ทีมงานของผมนี่นะครับ ก็ระยะเวลาของรถนะครับ ที่เราสามารถจะเก็บเงินได้จริงๆเลยนะครับ ไม่ได้ซ่อมอะไรนะครับ ก็ระยะประมาณสามปีนะครับ หลังจากสามปีไปก็ อาจจะมีซีลนะครับ มีซีลล้อ ซีลล้อหน้านะครับ ลูกหมากนะครับ ก็เริ่มจะไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าสามปีขึ้นไปก็จะมี ค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเราซ่อมเป็นก็ดีนะครับ <laughs> อาจารย์ตองชอบใจครับ <laughs> ไปท่อใหญ่ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ สาม ตอนนี้สามปีเต็มนะครับ เปลี่ยนลูกหมากไป หนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่นะครับ เปลี่ยนลูกหมากไปหนึ่งคู่นะครับ สินล้อหน้าเปลี่ยนไป ข้างซ้ายนี่จะเปลี่ยน สินตัวนอนนะครับสินตัวนอนนะครับ สินเผานอนนะครับ ส่วนล้อขวานี่จะเปลี่ยน สินเผาตั้งนะครับ ก็หมดไป สองอย่างนะครับ สินล้อกับลูกลูกหมากหนึ่งคู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับสามปีเต็มนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ต๋องด้วยนะครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ